บางคนก็ไม่เขียนนะใน Q&A แฮชแท็กก็มี ไม่เป็นไร ถือว่าให้อภัย ยังไงก็จะตอบอยู่ดี ถึงคำถามมันจะน้อยก็เถอะ งั้นเรามาเริ่มข้อแรกกันเลย ไปไปเริ่มข้อแรกกัน พี่คนไหนในปรมาจารย์มากที่สุดคะ คุณกำลังหมายถึงว่า ชอบผมเนี่ยชอบตัวละครอะไรในปรมาจารย์มากที่สุดหรือเปล่า ถ้าพูดถึงชอบ ผมชอบตัวละครจิงเฉิงนะ มากที่สุด โอเคนะ มาคำถามต่อไป แท็ก Q&A คุณชอบตัวละครปรมาจารย์ลัทธิมารตัวไหน ตอนแรกลืมเขียน Q&A ถ้าพูดถึงผมก็ผมชอบตัวละครปรมาจารย์ลัทธิมารตัวไหน ก็ผมชอบเจียงเฉิงเว่ยอิง หลานจ้านเหวินหนิงแค่นี้แหละ ว่าง่ายๆก็ชอบทุกตัวนั่นแหละ นะคำถามต่อไปเถอะ แท็ก Q&A พี่คิดว่าในอนาคตจะมีตัวละครจากเรื่องอื่นไหมคะ คำถามนี้ผมรู้สึกว่าผมงงนะ ขอไม่ตอบแล้วกันนะครับ Hashtag Q&A คิดยังไงกับการกักตัวอยู่ในบ้าน การกักตัวอยู่ในบ้านมันก็มีข้อดีและข้อเสียของมันแหละ ก็คงจะรู้อยู่ว่าข้อดีมีอะไร ข้อเสียมีอะไร แต่ว่าข้อเสียก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วคือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่ว่าอยู่บ้านโดนพ่อบ่นตลอดว่าอ่านหนังสือซะมากกว่า ต้องตอบทีละข้อสินะ อ่านด้านล่างด้วยปลไม่ต้องตอบข้อ4กับข้อ5ก็ได้ ถ้าไม่อยากตอบมัน ข้อที่1ชอบสีอะไร ผมชอบสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีขาวดำ แต่ถ้าสีหลักๆผมชอบสีเขียวนะครับ ข้อที่2เหตุผลที่คุณมาทำเรื่องปรมาจารย์คืออะไร คือเรื่องมันมีอยู่ว่าอย่างนี้นะ พูดถึงเริ่มต้นก่อนนะ ที่ผมชอบปรมาจารย์ได้เนี่ย มันก็คือผมเห็นในโฆษณาที่แบบว่า VTV เขาโฆษณาเป็นหลันแจ้และเว่ยอิงอะไรอย่างนี้ แค่บ่อน้ำลืมละ บ่อน้ำเย็นแหละเอาว่าไง เดี๋ยวบอกว่าก็เลยเห็นเรื่องมันเริ่มน่าสนใจก็เลยอยากลองดูก็ไปโหลด VTV มา โหลดมาแล้วไปค้นหาปรมาจารย์ลัทธิมารอยู่ไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกผมรู้แต่ภาษาชื่อภาษาอังกฤษนะ โมดาซูชิ ผมรู้แค่นั้นแหละ ก็จะไม่ดูแปลไทยพอมารู้อ๋อปรมาจารย์ลัทธิมารนี่ เลยลองดูผมดูภาคไทยนะ ผมไม่ได้ดูภาคจีน ไม่ดูแปล พอผมดูแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ยมันก็สนุกดี มันน่าสนใจมากเลย แล้วก็ยังไม่รับรู้ว่าร่างขุนพลผีนั่นเหวินหนิงนี่เอง ผมไม่รู้ ผมก็ต้องไปสืบข้อมูลไปงั้นแหละ และที่ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับปรมาจารย์เนี่ย ก็ผมเห็นคนอื่นแบบว่า ก็ชอบปรมาจารย์ แล้วก็มีแบบมีมนี้แล้วแบบ มีคนทำก็เลยแบบเฮ้ยมันก็น่าสนใจที่เราต้องทำบ้าง ก็เลยหามีมที่คนอื่นยังไม่ได้ทำมาเลย แล้วก็จะเห็นในคลิปปัจจุบันนี้แหละทุกคน แต่ผมรู้สึกว่าคลิปที่ผมกำลังทำมันกำลังจะเลทออกไปภายในไม่ช้า มั้ง หากอธิบายอะไรไม่เข้าใจขออภัยด้วย ผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร แต่ก็แบบว่าเห็นมีมแล้วอยากทำมีม แต่ว่าให้มันเป็นปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ยนะ ที่ผมคิดนะ อยากให้มันเป็นปรมาจารย์ลัทธิมาร ก็ เลยแบบว่านำมีมนั้นแล้วก็ลองคิดว่า เอ๊ะ ตัวละครตัวไหนในปรมาจารย์เนี่ยมันเหมาะกับมีมนี้ยังไงอะไรยังไงนี่ ก็นั่นแหละครับ ถึงว่าต้องมาทำเรื่องปรมาจารย์ เพราะก็มีคนติ่งหลายคนออกจากกูซูก็ไม่ได้สินะ รวมถึงผมด้วยนิดนึง ข้อที่3ไม่ชอบใครในปรมาจารย์ ไม่ชอบใครในปรมาจารย์เหรอ ก็ จะเป็นเหวินเฉาแล้วก็ จินกวางเหยานั่นแหละ นะ ข้อที่4อายุเท่าไหร่ อายุ12ปีนี้อายุ13ครับผม ข้อที่5ชื่อเล่นชื่อว่าอะไร ชื่อเล่นว่าลิต้าครับผม ชอบคู่วายคู่ไหนมากที่สุด คำถามนี้ ผมชอบคู่หลานจ้านและไว่อิงครับผม มาที่คำถามต่อไป ของเพื่อนผมเองอะ จะถามแล้วนะ ถามมา อายุเท่าไหร่ อายุ12ปีนี้13ครับ สูงเท่าไหร่ ผมน่าจะสูง 160.5 หรือ 161นี่แหละ มีแฟนหรือยัง ยังไม่มีโสดต่อไป เกิดวันที่เท่าไหร่ วันเดือนปี เกิดวันที่8เดือนตุลา2550ครับผม มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ทำคลิปลง YouTube ก็มีมของคนอื่นๆที่ทำ แล้วก็ของต่างชาติ แล้วก็เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนี่แหละ ถึงมีคลิปทำ แล้วก็มีกระแสหรือโซเชียลอะไรที่มันดังๆ ก็อาจจะนำมาทำอย่างเช่น เจนุ่นโบ แล้วช่วงนี้ทำเกี่ยวกับอะไร ทำเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ถ้าหากว่ามีอารมณ์และอยากทำเรื่องนั้น อยู่ช่วงโควิดชอบทำอะไร ก็เล่นเกมกับเพื่อนบ้างถ้าหากเพื่อนชวน หรือดู YouTube พวกมีมอะไรอย่างนี้ หรือบางทีถ้าพ่อกลับมาก็ทำงานบ้าน หรือบางทีก็วาดรูปเล่นอย่างนี้ก็วาดเล่นตอนช่วงโควิดเนี่ย อยากรู้ว่าว่างพอที่จะเล่นเกมด้วยได้ไหม ก็เล่นด้วยได้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าถ้าถามผมแล้ว แล้วคุณอะว่างหรือเปล่า ถ้าหากคุณไม่ว่างก็ผมก็เล่นกับคุณไม่ได้นะ ก็นะ ถ้าหากผมไม่ว่างผมก็เล่นกับคุณไม่ได้เช่นกันแหละ ต่างฝ่ายต่างต้องว่างนะ ไม่ว่างก็เล่นด้วยกันไม่ได้ จบ ก็จบไปแล้วกับคำถาม Q&A นะครับ ก็มันก็มีแค่นี้แหละ มีประมาณน่าจะ 18 ข้อ คำถามก็ถือว่าครั้งนี้ให้อภัยนะ คนที่ไม่เขียน Q&A นะ แต่ครั้งหน้าไม่แน่นอนนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เพราะ Q&A หมดคำถามแล้ว โอเคครับ บ๊ายบายครับผม